สวัสดีครับผมแก๊ปจากช่อง GAPPY Channel นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าเครื่องทำป๊อปคอร์นนะครับเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้มาดูกันเลยครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง GAPPY Channel ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทางด้านนี้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ในตอนหน้านะครับจากคลิปที่แล้วนะครับผมทำป๊อปคอร์นในวันเกิดป๊าป๊าผมเองนะครับและผมก็ได้ทำหม้อไหม้ไป1หม้อนะครับ <laughs> ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับสามารถกดดูทางด้านนี้ได้เลยนะครับเจ้าเครื่องทำป๊อปคอร์นที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับผมซื้อมาเพราะว่าจากคราวที่แล้วที่ผมทำป๊อปคอร์นเนี่ยรู้สึกว่ากระบวนการมันยุ่งยากนิดนึงไม่ว่าจะต้องเตรียมกระทะตั้งไฟเตรียมเตาเตรียมหม้อเตรียมอะไรหลายอย่างไปหน่อยฮะการทำป๊อปคอร์นครั้งหนึ่งก็เลยดูยุ่งยากไปครับก็เลยซื้อเจ้าเครื่องทำป๊อปคอร์นอันนี้มานะครับเพื่อจะลดวิธีการทำป๊อปคอร์นแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันจะช่วยได้มากน้อยเพียงใดนะฮะเดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยนะครับว่าข้างในประกอบด้วยอะไรบ้างเจ้าเครื่องนี้ผมสั่งมาทาง Shopee เลยนะครับ หมดแล้วนะครับข้างในไม่มีอะไรเลยครับ นี่ครับเครื่องทำป๊อปคอร์น ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับประมาณ1ฟุตได้นะเป็นขนาดเล็กพกพาสะดวกสบายดีนะครับเวลาเราเอามาใช้นะครับนี่ครับแล้วก็มีฝา แล้วก็มีช้อนนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็มีข้างในเป็นอย่างนี้เดี๋ยวดูข้างในกันนี่เป็นอย่างนี้ครับ ก็จะมีแค่เครื่องทำป๊อปคอร์นกับคู่มือนะครับที่เขาแถมมาให้ ไอ้เครื่องที่ผมซื้อมาเนี่ยความจริงมันมีสีแดงและสีขาวนะผมสั่งสีแดงไปแต่ได้สีขาว แต่ได้มาแล้วก็ขี้เกียจรอครับผมก็เลยลองเอามาเลยแล้วกัน นี่ครับมาดูวิธีการทำกันเลยนะครับว่าทำอย่างไรนะครับนี่หม้อครับอันนี้หม้อใบใหม่นะครับที่ยังไม่ไหม้นะ เอาให้แล้วมันไหม้ไปแล้วแหละแล้วก็ เมล็ดป๊อปคอร์นนะฮะที่เพื่อนๆต้องเตรียมมาก่อนอื่นเราต้องเสียบปลั๊กเจ้านี้ก่อนนะหลังจากเราเสียบปลั๊กเสร็จนะฮะเราก็เอาป๊อปคอร์นเนี่ย เขาบอกให้ใส่แค่เล็กน้อยนะใส่แค่1ถ้วยเนี่ยพอ นี่เราตักไปเลย ใส่แค่นี้พอแล้วเราก็ใส่เจ้านี้ลงไป แล้วก็ใส่ลงไป นี่ ง่ายนิดเดียวครับแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรครับแค่เปิดเครื่องเดี๋ยวเราผมเปิดฝาก่อน ปึ๊บนี่แค่นี้เลยเดี๋ยวเราเปิดเครื่องนะครับ เฮ้ย มันหมุนเห็นไหม นี่ฮะข้างในมันหมุนครับ โอ้ ดีเยี่ยมอ่ะเดี๋ยวมาดู โหเสียงดังไปนิดนึง นี่นะ นี่เป็นอย่างนี้เลย นี่ โอ้โห โอ้โห ได้ป๊อปคอร์นมาครับนี่หูหอมมาก หอมมากครับเห็นไหม โหนี่แป๊บเดียวครับใช้เวลาไม่ถึง5 นาทีฮะเราได้ป๊อปคอร์นมากินแล้วไวมากจริงๆฮะ ไม่ได้ครับแต่ว่า มันไม่ได้ผสมเนยอ่ะมันก็เลยจืดนะฮะข้อควรระวังนะฮะในการทำเจ้าเครื่องนี้นะที่ผมอ่านคู่มือมานะครับข้อแรกนะฮะห้ามผสมเกลือห้ามผสมเนยห้ามผสมส่วนผสมต่างๆนะลงไปในเจ้าเครื่องนี้นะเพราะว่าไอ้เจ้าเครื่องนี้มันมีหน้าที่ทำความร้อนอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆอย่างที่สองนะที่ห้ามทำเลยนะก็คือการที่เราจะใช้งานต่ออีกครั้งเนี่ยเราต้องทิ้งไว้ประมาณ15 นาทีอย่างน้อยเลยนะตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมต้องทิ้งไว้อีก15 นาทีผมรู้แล้ว เพราะว่ามันมีกลิ่นไหม้ออกมาแล้วเพื่อนๆเนี่ยเหม็นมากจริงแล้วก็ที่สำคัญนะห้ามจับบริเวณแถวๆนี้เลยนะมันร้อนมากจริงเพื่อนเพราะว่าเมื่อกี้มันทำความร้อนขึ้นมาแล้วมันก็ทำให้ป๊อปคอร์นมันแตกออกมาเนี่ยแต่ถามว่าดีไหมดีมากเพราะว่าแป๊บเดียวเราก็ได้ป๊อปคอร์นมาแล้วเนี่ยแต่ว่าเสียงดังมากจริงเสียงดังเกิน กินไปเรื่อยๆเพื่อนมันมีข้อเสียว่ามันต้องพักทุก15 นาทีผมว่ามันช้าไปหน่อยแต่ว่าถามว่าป๊อปคอร์นพอกินไหมผมก็ว่าค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันแต่ว่ามันแตกไม่หมดอ่ะเสียดายตรงที่ว่ามันแตกไม่หมดเนี่ยเห็นปะ มันจะมีเม็ดๆเต็มไปหมดเลย ผมว่ามันจืดไปอ่ะมันต้องเอาไปคลุกอีกทีอ่ะการทำเนี่ยง่ายจริงๆนะไม่ต้องทำอะไรเลยเสียบปลั๊กปุ๊บเอาเม็ดใส่ปุ๊บรอแค่ไม่กี่นาทีก็ออกมาแล้วเนี่ยไวมากจริงๆผมว่าไอ้เจ้าเครื่องเนี้ยมันเหมาะกับคนที่แบบอยากจะดูหนังในห้องแล้วก็ขี้เกียจไปเปิดเตาอะไรเงี้ยเอาไอ้เครื่องนี้มาปุ๊บแป๊บเดียวไม่กี่นาที สามารถได้กลิ่นป๊อปคอร์นเลยแต่ว่ามันต้องเอาไปเขาเรียกว่านะมันต้องเอาไปผสมข้างนอกอีกทีให้มันได้รสชาติตอนนี้ผมว่ามันจืดไปหน่อยนะถามว่าราคาแพงไหมผมว่ามันก็ไม่ได้แพงนะเพราะว่าราคาแค่100 กว่าบาทเองถามว่า100 กว่าบาทเนี่ยคุ้มไหมผมว่าก็คุ้มนะแต่ปัญหาก็คือค่าส่งแพงแพงพอๆกับค่าเครื่องเลยนะ ไอ้เจ้าเครื่องเนี้ยสามารถไปหาซื้อได้ตาม Shopee Lazada นะ มีขายทั่วไปเลยนะ หาร้านถูกๆก็มีตั้งแต่ 200 300 400 500 เลยนะ แต่ผมซื้อมาแค่100กว่าบาทนะ ค่าส่งก็ปาไป 50 บาท ค่าส่งนี่จะแพงพอๆกับเครื่องเลยนะ แล้วก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวเจ้าเครื่องทำป๊อปคอร์นนะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง GAPPY Channel ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทางด้านนี้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ในตอนหน้านะครับ และผมก็มีเสื้อขายทางด้านนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถอุดหนุนผมได้นะครับ ถ้าคลิปหน้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำอะไรสามารถคอมเมนต์มาข้างใต้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ต้องความหน่อยเว้ย อร่อยให้ได้ไม่พูด